ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ช่อง Coming Dev กันอีกเช่นเคย วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Anger of Stick กันนั่นเองนะ มีใครเคยเล่นกันบ้างนะคนดู มาคอมเมนต์มาด้วยนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะไป let's go
Que eu gosto de dotado, tado, tado, tado.
มาจังหวะนี้อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อย โอ้โห มีของให้ซื้อเยอะจัด แต่อยู่ที่ว่าไม่มีตังค์
N ka nin humiliation de.
มาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาขออนุญาตกดเริ่มเกมเลยละกัน เราก็มีแค่หมัดหมัดเดียวกับไอ้หนุ่มสติ๊กแมนตัวดำ มาเลยให้หมดทั้งตำบล
กูให้มึงเบิดตำบลน่ะมึงมาโลดกูบ่ได้ย่านมึงดอกแม่
ให้หมดทั้งตำบลนะบอกเลย ตรงนี้ตู้เก็บของได้จังเลยเตะได้ นี่ต่อยต่อยไม่มีครับ เราแป๊บโคตรดังนะทุกคน เพื่อคนก่อนละกัน ถ้าจำไม่ผิดเราต้องทำลายอันนี้นะ โอเค เรียบร้อย เอาหมดแล้วเหรอ โอ้โห อะไรวะเนี่ย โคตร easy เลย easy easy จัด
ไอ้เหี้ยเนปาทูน่าไอ้ควาย
จบคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้เจอทุกคนแล้วนะ เพราะว่าน่าจะโดนหมอแจ็คจับไปยาแล้วแหละ ว่าน่าจะไม่รอดแล้วโอเค มาจังหวะนี้ เจอสองตัวใครหวั่น โอ้โห ขอโทษครับพี่ เตะหน้าแม่งเลย โอ้โห 4-1 4-1 เออ ให้กูบ้างก็ได้ มาจังหวะนี้เอา เออ มาดิ มาดิ 4-1 ก็ไหวอะ เหลือหนึ่งแล้ว เอา นี่ไง ตาย โอ้ 4-1 ยังไหว มี FiveM หรือเปล่า
บอลเฟอร์ให้
โอ้ นึกว่า FiveM ต่อยรัวกันจัด มาต่อเลย เอาไป เฮ้ย ใจเย็นดิ นี่ไง เตะหน้าไปดิ ปึ๊บ ปึ๊บ คิวอัน โอ้โห ยังโหดเลยอะ เตะหน้าไป เตะหน้าตก น่าจะแบนตกเนี่ย ไง เจอที่นี่ด้วย อ้าว ตายแล้วเหรอวะ ยังไม่ทันได้ใช้เลย นี่ไง เจออีกตัวหนึ่ง มานี่มา ปึ๊บปึ๊บ เออ กำลังจะเปิด skill ulti แต่โดนคุมกำเนิดไปก่อน เกินไป ตายแล้ว โอ้โห คิดว่าจะแน่ อ๋อ จากตรงนี้ เออ นี่ไง กำลังจะพูดเลยว่าตรงนี้ต้องทำไงวะ โอเค ไปต่อดีกว่า อะไรเจพาร์ค เข้าเลย เฮ้ย อะไรเนี่ย โฆษณาเยอะจังวะ เตะ เฮ้ย เตะย้อนหน้ ผมมาดิมาดิมาดิเจอต่อยให้ปูดต่อยให้ปูดต่อยให้ปูดตุ้ม นี่ไง แม่งต่อยหมัดเดียวแม่งร่วงไปสองคนเลยว่ะ ต่อยมาจังหวะนี้ตุ้มโอ้โหกระเด็น สุดยอดโอ้โห หมดดีครับหมดดีครับไปจ้า ไปซื้อของมาละนี่ทุกคน นี่จะมาเจอวันอัพ อัพอัพอัพ นี่ไงนี่ยังโหด จะติดเหลืองไหมเนี่ยยังโหดเลยเนี่ย เวลากาดยิงแล้วแหละผมไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วกาดยิงยิง แม่งเอ้ย นี่ไง เล่น Free Fire มาเยอะก็ทรงนี้แหละครับคนดู อยู่ไหนวะ ตู้นี้ ของดีนี่ไง ของก่อนปึ๊บ นี่ ไปดีกว่าไปหาที่อื่นดีกว่า โอเคก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะคนดูนะเพราะว่าคลิปนี้ก็อาจจะสั้นไปหน่อยนะ ก็ ขอโทษที่ซ้ำเติมแล้วกันนะก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีครับ